วันนี้พี่นินจะมารีวิวนี่เลยนะคะ ก็คือขนมปังยักษ์นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ พี่นินนะคะ ได้รีวิวสกุชชี่ที่เป็นของไม่แท้นะคะ เพราะว่าปกติในสกุชชี่ที่พี่นินรีวิวทุกชิ้นเลยก็จะเป็นของแท้ใช่ปะนะของไม่แท้จะเอามารีวิวน้อยมาก แต่ว่าตัวนี้ เป็นขนมปังยักษ์ค่ะใหญ่มาก <laughs> พี่นินก็เลยอยากรีวิวให้ดูนะคะ พี่นินซื้อมาจากใน eBay ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดู detail ของปังยักษ์กันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะน้องๆนี่ก็คือสกุชชี่ ขนมปังยักษ์ใหญ่ของเรานะคะ ใหญ่มากๆเลย นะก็อันนี้ไม่ได้มียี่ห้อนะคะ ก็เป็นสกุชชี่ไม่แท้นั่นเองนะก็แต่พี่นินชอบอะชิ้นมันใหญ่อะ ชิ้นมันใหญ่แบบพี่นินว่าถ้าเทียบขนาดดูน่าจะขนาดพอๆกับRoyal Soft ของ JD เลยนะคะ รุ่นใหญ่ๆหน่อยนะ อันเนี้ย จะบอกว่าชอบมากนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นของที่ทำก๊อปJD มาหรือเปล่าถ้าก๊อปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นะแต่พี่นินชอบอะมันใหญ่อะแบบ คือเป็นสกุชชี่ที่แบบเฮ้ยใหญ่สะใจ อันนี้พี่นินซื้อมาราคา6เหรียญ6เหรียญตกเป็นเงินไทยประมาณ200บาทค่ะ ก็ถือว่าถูกนะไม่แพงนะสำหรับสกุชชี่ชิ้นแบบ ใหญ่ยักษ์ขนาดเนี้ย มาเดี๋ยวพี่นินลองบีบให้ดูเลยดีกว่าว่า detail ว่าความ slow เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก็ slow อยู่นะ ไม่ slow มาก slow สู้ของแท้ไม่ได้หรอกแต่ก็ slow อะพี่นินก็ยังชอบอยู่ดีอะบีบแบบมันมือมาก พี่นินชอบมากเลยอะ ชอบขนาดของมันนะมันใหญ่มากนะ ปึ๊บปึ๊บ น้องๆชอบเปล่าพี่นินชอบนะอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนสนใจเดี๋ยวพี่นินจะ ทิ้งลิงก์ eBay ไว้ให้นะคะเผื่อน้องๆอยากจะซื้อ ค่ะนี่ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนี่เลย ปังยักษ์นะคะ เป็นสกุชชี่ที่แบบว่า ใหญ่สะใจมากๆเลย slow ด้วย พี่เนนชอบมากนะคะ ราคาก็ น้องไม่แพงด้วยอะไรงี้นะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆชอบรีวิวขนมปังยักษ์ของพี่นินในครั้งนี้นะคะ ก็อุ๊ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่นินด้วยนะคะ ก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่นินต้องไปก่อนละ วันนี้พี่นินไปแล้ว บ๊ายบาย